สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้หัวข้อที่จะมาพูดคุยกันนะฮะที่ อยากจะหยิบมาเนาะ ไปฟังอาจารย์ตั้มมานะแกก็บอกว่า ในยุคสมัยนี้เนี่ย หนี้มันคือเงินนะฮะ และเงินก็คือหนี้เนาะถ้ามีเงินก็แปลว่าเรามีหนี้นะฮะ ข้อความนี้เนี่ยผมก็เลยอยากจะหยิบมาขยายความนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรกันนะฮะเดี๋ยววันนี้เราลองมา ฟังกันนะครับ หนี้คือเงินแล้วก็ มีเงินเนี่ยคือมีหนี้เนี่ยมันสื่อถึงความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งระหว่างหนี้และก็เงินนะฮะในระบบเศรษฐกิจปัจจุบันเนาะ โดยเฉพาะในระบบการเงินนะครับแบบทุนนิยมและก็การธนาคารสมัยใหม่เนี่ย ซึ่งอธิบายได้3หัวข้อดังนี้ครับ1ก็คือ เงินส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจคือหนี้นะอันที่2ก็คือ การมีเงินในระบบเศรษฐกิจเท่ากับการมีหนี้ของใครบางคนนะและอันที่3ก็คือระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้นะ เรามาพูดถึงหัวข้อที่1กันก่อนนะ เงินส่วนใหญ่ในระบบ เศรษฐกิจคือหนี้ ในระบบการเงินในปัจจุบันนะครับ การเงินส่วนใหญ่ที่เราใช้อยู่เนี่ย ไม่ใช่เงินสดนะฮะ ธนบัตรหรือว่าเหรียญแต่ว่าเป็นเงินฝากในธนาคารซึ่งเกิดขึ้นจากกระบวนการที่เรียกว่าการสร้างเงินจากหนี้นะฮะ เมื่อธนาคารปล่อยเงินกู้นะเงินกู้ที่ถูกสร้างขึ้นเนี่ยก็จะถูก ฝากกลับเข้าไป สู่ ระบบการเงินนะครับทำให้ดูเหมือนว่า มีเงินใหม่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณกู้เงินจากธนาคาร 100,000 บาทนะฮะเงินกู้นี้เนี่ยก็จะถูกบันทึก ว่าเป็นเงินฝากของบัญชีของคุณ แต่ในอีกด้านหนึ่ง ธนาคารก็จะบันทึกเป็นหนี้นะของคุณเช่นเดียวกันเพราะว่ามันคือการสร้างเงินขึ้นมาจากอากาศที่ไม่ต้องมีต้นทุนอะไรเลยแค่เคาะตัวเลขเข้าไปนะแค่นี้เงินก็ขึ้นมาแล้วเนาะแต่ว่าคนธรรมดาทั่วไปนะไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้เพราะว่ามันผิดกฎหมายแต่ว่าคนที่ทำได้ก็คือธนาคารนะครับ อันที่2ก็คือการมีเงินในระบบเศรษฐกิจเนี่ยเท่ากับการมีหนี้ของใครบางคน ทุกครั้งที่มีเงินไหลหมุนเวียนอยู่ในระบบเศรษฐกิจนะฮะ จะต้องมีแหล่งที่มาของเงินนั้นเนาะ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มาจากการกู้ยืมนะฮะ เงินฝากของคนคนหนึ่งก็คือหนี้ของธนาคารนะฮะเพราะว่าธนาคารเนี่ยต้องรับผิดชอบ คืนเงินนั้น เมื่อ มีการถอนนะฮะ และสิ้นปีก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับคนที่มาฝากเงินด้วยนะครับก็คือมันจะมีอยู่2ฝั่งเนาะฝั่งที่ฝากเงินเพื่อกินดอกเบี้ยแล้วก็ฝั่งหนึ่งก็คือคนที่กู้เงินนะแล้วก็หาดอกเบี้ยมาให้กับธนาคาร ในระดับ เศรษฐกิจมหภาคเนี่ยเงินของคนคนหนึ่งเนี่ยมักจะเป็นหนี้ของอีกคนหนึ่งเสมอนะเช่นรัฐบาลออกพันธบัตรเพื่อกู้เงินจากประชาชนนะบริษัทออกหุ้นกู้เพื่อที่จะหาเงินมาลงทุนหรือแม้แต่การกู้ยืมเงินระหว่างประเทศนะ อันนี้ก็คือ การมีเงินในระบบเศรษฐกิจเท่ากับการมีหนี้ของใครบางคน และอันที่3ครับก็คือระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้ เนาะ เศรษฐกิจสมัยใหม่นะขับเคลื่อนด้วยการลงทุนและก็การบริโภค ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ย ก็อาศัยการกู้ยืมเงินนี่แหละนะฮะการเติบโตทางเศรษฐกิจก็มักจะมาพร้อมกับการเพิ่มขึ้นของหนี้ เนื่องจากหนี้นั้นช่วยให้เกิดการลงทุนนะการขยายธุรกิจ แล้วก็การจับจ่ายใช้สอยนั่นเอง สรุปครับหนี้คือเงิน เพราะเงินส่วนใหญ่ในระบบเศรษฐกิจเกิดจากกระบวนการสร้างหนี้ มีเงินคือมีหนี้ เพราะทุกครั้งที่มีเงินในระบบนะ จะต้องมีใครสักคนหนึ่งที่เป็นหนี้ ไม่ว่าจะเป็นหนี้ของทางภาครัฐนะฮะหรือว่าทางของภาคเอกชน หรือว่าบุคคลทั่วไปนะ คราวนี้เนี่ยผมก็ถาม เจาะจงไปอีกนะครับว่าแล้วต้นทุนของ การที่เรานั้นเก็บออมเงินมานะฮะ กับต้นทุนของการที่เรานั้นใช้เงินคนอื่น ก็คือไปกู้ยืมเงินของคนอื่นนะหรือว่ากู้ยืมเงินของธนาคารเนี่ย มาลงทุนแบบไหน ลดต้นทุนได้มากกว่ากันนะครับ ก็ลองเปรียบเทียบ ให้ดูดังนี้ครับ1ครับต้นทุนของการเก็บออมเนาะโอกาสที่เสียไปครับ การเก็บออมเนี่ยหมายถึงคุณจะ ต้อง นำเงินที่คุณทำงานนะครับมาได้เนี่ยมาจัดสรรมาเก็บมาออมไว้ ไม่ได้นำเงินไปใช้ไปลงทุนนะในสิ่งที่อาจจะสร้างผลตอบแทนได้มากกว่า เช่น การลงทุนในหุ้นอสังหาหรือว่าธุรกิจนะฮะอันที่2ก็คือผลตอบแทนจากการฝากเงินออมเงินเนี่ยมันค่อนข้างต่ำเนาะอยู่ที่ 0.5 ถึง 2% ต่อปีนะครับเมื่อเทียบกับการลงทุนแล้วก็มีความเสี่ยง แต่ว่า ให้ผลตอบแทนสูงกว่านะฮะความเสี่ยงต่ำแต่ว่าการเติบโตช้าแม้จะปลอดภัยนะครับแต่ว่าการออมเงินในรูปแบบที่ให้ดอกเบี้ยต่ำ อาจจะไม่เพียงพอในการต่อสู้กับเงินเฟ้อในระยะยาวนะครับเดี๋ยวผมจะขมวดปมอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าขอเล่าให้เพื่อนได้ฟังตามนี้ก่อนนะ อันที่2ก็คือต้นทุนของการใช้เงินกู้ครับ สิ่งที่เราต้องแบกอย่างแรกก็คือดอกเบี้ยใช่ไหมฮะอันนี้คือมันคือภาระที่เราต้องจ่ายอยู่แล้วนะ การกู้ยืมเงินต้องจ่ายดอกเบี้ยนะซึ่งมักจะสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝาก ยกตัวอย่างเช่นครับดอกเบี้ยบัตรเครดิตอาจจะสูงถึง 18-20% นะดอกเบี้ย เงินกู้ส่วนบุคคลอยู่ที่ 6-15% ต่อปีนะ ความเสี่ยงในการชำระหนี้ หากไม่สามารถชำระหนี้ตรงเวลานะก็จะเกิดการ มีค่าปรับมีดอกเบี้ยเพิ่มนะแล้วก็อาจจะกระทบต่อเครดิตในอนาคตด้วยนะ ข้อจำกัดทางการเงินครับ การมีภาระหนี้เนี่ยทำให้ ต้องการเงินบางส่วนเนาะไปชำระหนี้นะแทนที่จะนำไปลงทุนหรือว่าใช้จ่าย ในสิ่งที่สร้างมูลค่าได้นะฮะ คราวนี้เขาก็มีเกณฑ์ในการเปรียบเทียบมานะฮะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็คือต้นทุนหลักนะอัตราดอกเบี้ยความเสี่ยงความยืดหยุ่นแล้วก็ผลกระทบทางจิตใจเนาะ เขาก็จะแบ่งออกเป็น2ฝั่งนะก็คือฝั่งที่เก็บออมแล้วก็ฝั่งการใช้เงินคนอื่นหรือว่าการกู้ยืมเงินนั่นเองนะมาที่ต้นทุนหลักก่อน โอกาสที่เสียไปนะแทนที่เราจะได้ลงทุนเราก็ต้องการเงินส่วนนี้เนี่ยไปเก็บไปออมก่อนนะใจเย็นๆนะ แต่ว่าในกรณีที่เรากู้ยืมเงินมาอ่ะเราก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปนะ อัตราดอกเบี้ยที่เราได้จากการฝากเงินนะอยู่ที่ 0.5% ถึง 2% ต่อปีนะ แต่ว่าถ้าเรากู้ยืมเงินเข้ามาเนี่ยเราต้องจ่ายดอกเบี้ยให้เขาอยู่ที่ 6% ถึง 20% ต่อปีนะ ความเสี่ยงครับ ในกรณีที่เราเก็บออมเงินมาเนี่ย เรามีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำนะฮะเงินไม่หายแต่ว่ามันก็เติบโตช้า ในกรณีที่เรากู้ยืมเงินเข้ามานะฮะ เราก็มีความเสี่ยงในอัตราที่สูงเพราะว่าเสี่ยงที่หนี้ที่เรากู้ยืมเข้ามาเนี่ยจะกลายเป็นหนี้เสียนะหรือว่ามีภาระที่มันเกินตัว ความยืดหยุ่นครับ เมื่อเรามีเงินเก็บเงินออมเราก็มีความยืดหยุ่นสูง เราสามารถ ขยายธุรกิจต่อก็ได้เพราะเรามีเงินเก็บเงินออมหรือเราสามารถที่จะ ไม่ละไม่ขยายละเอาแค่นี้พอนะ แต่ว่าถ้าเรากู้ยืมเงินเนี่ย ความยืดหยุ่นเนี่ยก็ค่อนข้างต่ำเพราะว่าเราต้องทำตาม เงื่อนไขนะครับของสัญญาที่เรากู้ยืมเข้ามาเนาะ ผลกระทบทางจิตใจครับทางฝั่งของการเก็บออมเนี่ยมันก็มีความมั่นคงทางการเงินอยู่แล้วเนาะ เดินไปไหนก็รู้สึกว่าตัวเองมี power มีพลังนะแต่ในขณะเดียวกันเวลาที่เราไปกู้ยืมเงินของคนอื่นมาเนี่ยมันก็จะมีความเครียดนิดนึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับหนี้นี้ดีนะทำยังไงถึงจะหลุดออกไปได้นะฮะอันนี้ก็คือ เปรียบเทียบต้นทุนนะระหว่างเงินออมที่เราเก็บไว้ แล้วก็ค่อยลงทุนกับเงินที่เรานั้นไปกู้ยืมมาเลยนะอันไหนดีกว่ากันก็ยกให้เพื่อนได้ดูแล้วนะครับ สรุปครับ การกระทำแบบไหนลดต้นทุนได้มากกว่ากัน 1. หากมองในแง่ของต้นทุนทางการเงินเพียงอย่างเดียวนะการเก็บออมจะลดต้นทุนได้มากกว่า เพราะว่าไม่มีดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายเหมือนกับการกู้ยืมนะ ต้นทุนของการเก็บออมก็คือโอกาส ที่พลาดในการสร้างผลตอบแทนสูง แต่ ยังไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยจริงแบบนี้นะฮะก็คือเราเป็นการฝึกว่า CEO ของเครดิตบูโรนะแกบอกว่าการที่เราเก็บออมเนี่ยมันเหมือนการที่เราได้ซ้อมเป็นหนี้นะฮะเพราะฉะนั้น การเก็บออมถ้าเก็บออมได้อ่ะคุณก็เป็นหนี้ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันก็คือ step เดียวกันนะฮะสุดท้ายแล้วเราหาเงินมาได้เราก็ต้องการเงินส่วนหนึ่งเนี่ยมาเก็บมาออมนะฮะพอเราเป็นหนี้เราก็ต้องการเงินส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อมาจ่ายหนี้นะฮะ แต่ว่าหากมองในมุมมองของการลงทุนนะครับหรือว่าการต่อยอดรายได้เนี่ย การกู้ยืมเนี่ยอาจจะคุ้มค่ากว่านะถ้าเงินที่กู้มาสามารถสร้างผลตอบแทนที่สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายนะเช่น กู้เงินดอกเบี้ย5กู้เงินมาดอกเบี้ย 5% นะครับ ไปลงทุนในธุรกิจที่สร้างผลตอบแทน 15% ต่อปีแบบนี้ต้นทุนทางการเงินถือว่าคุ้มค่านะฮะ สำหรับการใช้จ่ายทั่วไปนะที่มันไม่สร้างรายได้เนาะหรือว่าเป็นหนี้พวกหนี้บริโภคเหล่านี้ฮะ การออมดีกว่าอย่างชัดเจนเพราะว่าไม่ต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มเติมนะครับ แนวคิดในการตัดสินใจครับ กู้เพื่อสร้างทรัพย์สินนะอันนี้คือหนี้ดีเนาะเท่ากับอาจจะคุ้มค่านะ อันที่2ก็คือกู้เพื่อบริโภคนะหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะแล้วก็ มีต้นทุนที่สูงอันนี้มันไม่คุ้มแน่นอนนะออมเพื่อความมั่นคงเท่ากับความปลอดภัย เอาใหม่ออมเพื่อความมั่นคงเท่ากับ ปลอดภัยแต่ก็ควรพิจารณา ผลตอบแทนด้วยนะครับผม คราวนี้ พอเพื่อนๆเห็นแล้วครับว่าโอเคเรารู้แล้วว่า หนี้เนี่ยมันก็คือเงินนะ เงินเนี่ยมันก็คือหนี้นะยิ่งเรามีหนี้เยอะเท่าไหร่เราก็มีเงินเยอะเท่านั้นใช่ไหม แต่ว่าก่อนที่จะขมวดปมแบบนั้นเนี่ย ให้เพื่อนๆลองสังเกตก่อนว่า มันมีทั้งหนี้ดีและก็หนี้เลวนะฮะหนี้ดีก็คือหนี้ที่เรากู้ยืมกันมาเพื่อจะมาต่อยอดมาทำธุรกิจนะในขณะเดียวกันหนี้ที่เป็นหนี้เลวเนี่ยมันเป็นหนี้พวกบริโภคทั้งหลายเนี่ยนะ ยิ่งเรามีพวกนี้เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเรานะตกต่ำลงไปเรื่อยๆนะคุณภาพชีวิตของเราก็จะแย่ลงไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันถ้าเรามีหนี้ดีนะหนี้ที่เรากู้ยืมมาแล้ว เรานำมาลงทุนนำมาซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเครื่องจักรเพื่อที่จะมาต่อยอดทำธุรกิจนะ เมื่อธุรกิจที่เราทำมันสร้างผลตอบแทนนะที่มากกว่าอัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายกับธนาคารเนาะ ที่เหลือส่วนต่างมันก็คือกำไร นะครับเพราะฉะนั้น มันจะมีคนอยู่2กลุ่มกลุ่มที่ใช้หนี้ให้เป็นประโยชน์นะกับกลุ่มที่ใช้หนี้ในทางที่ผิดเนาะเพื่อนๆก็เลือกเอานะครับว่าจะอยู่ฝั่งไหน มันไม่มีอะไรผิดอะไรถูกเลยนะครับมันสามารถสลับกันได้หมดเลย หนี้ คือเงิน เงินก็คือหนี้นะฮะ โรเบิร์ตคิโยซากินะฮะคนที่เขียนหนังสือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยแกก็บอกแล้วว่า แกก็ใช้หนี้นะฮะในการสร้าง ทรัพย์สินให้กับตัวเองเนาะแต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า กระบวนการนะครับในการสร้างทรัพย์สินขึ้นมาในขณะเดียวกันทรัพย์สินที่เราสร้างขึ้นมานั้นเราอาจจะไม่ได้ใช้เงินของตัวเองแต่เราใช้เงินของคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเงินของธนาคารก็ดีเนาะ เราก็ต้องเข้าใจก่อนว่า กระบวนการรูปแบบการทำงานของมันเป็นยังไงนะครับไม่ใช่ว่า AR ก็อยากจะกู้กู้กู้แล้วก็ไปลงทุนไปซื้ออะไรก็ไม่รู้นะไม่ใช่ เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ควรที่จะศึกษาทำความเข้าใจนะครับ จากนั้นก็ค่อยๆเริ่มต้นลงทุนก่อนที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นจากอสังหานะครับเราก็ควรจะ ดูอสังหาให้เป็นก่อนนะลงพื้นที่ อย่าลงทุนตามคนอื่นบอกนะคนอื่นบอกว่าเอ้ยอันนี้ดีไปลงทุนสิไม่เอาเราต้องลงมือทำเองนะครับเมื่อเราลงมือทำเองแล้วเรารู้จักแล้วจากนั้นเราค่อยสร้างระบบ นะจากนั้นก็ให้ระบบมันจัดการของมันไปนะครับ มันไม่มีหรอกนะครับสิ่งที่เราเรียกว่า ทำอย่างนี้สิถึงจะดีนะทำอย่างนี้สิ มันไม่ดีแน่มันแย่แน่นอนนะ ผมว่าเราลองสัมผัสเองดีกว่านะประสบการณ์ที่เราได้ลิ้มรสได้ลิ้มลองเนี่ย มาทำให้เราได้เรียนรู้ได้เร็วนะฮะแล้วก็ไม่ต้องไปฟังขี้ปากของคนอื่นเพราะผมรู้สึกว่า มันไม่ค่อยอันนั้นเท่าไหร่นะฮะมันไม่ค่อยแบบอินเท่าไหร่สู้เราทำเองดีกว่านะฮะถ้ามันเจ๊งก็ให้มันเจ๊งในมือเราแล้วก็เจ๊งในระดับที่เรายอมรับได้นะไม่เสี่ยงจนเกินไป เนาะเพราะฉะนั้น ไม่ว่าเราจะ มองว่าเงินมันคือหนี้นะครับ หรือว่ามองว่าหนี้เนี่ยมันคือการหาเงิน นะสุดท้ายสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือกระแสเงินสด ถ้าเราหา รายได้นะครับ มากกว่า อัตราดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายนะครับมากกว่าเงินผ่อน ส่วนต่างที่เหลือเนี่ยมันก็คือกำไรนะเพราะฉะนั้น มันจะมีสักกี่คนครับที่หาแบบนี้ได้นะฮะ แล้วการที่เราจะหาการลงทุนแบบนี้ได้เนี่ย คุณต้องทำงานหนักมากนะครับคุณต้องลงพื้นที่คุณต้องไปดูทรัพย์ที่คุณจะลงทุน นะฮะไม่ใช่บอกว่า มีคนบอกมาว่าอันเนี้ยลงทุนได้นะจากนั้นเราก็ไปลงทุนตามเขานะไม่เอานะฮะไม่ถูก เราควรจะศึกษาทำความเข้าใจแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูดูให้เยอะๆครับดูแล้วดูอีก ดูตรงนี้ดูเป็น20ครั้ง30ครั้งอย่างที่โค้ชหนุ่มแกบอกนะว่าไปดูให้ไปดูนะครับถ้าจะลงทุนในอสังหาเนาะและในขณะเดียวกันถ้าเราจะลงทุนในหุ้นคริปโตเคอเรนซีหรือว่าอะไรก็ดีเนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการหาความรู้นะฮะ การศึกษาว่ามันคืออะไรทำความเข้าใจแล้วก็จำกัดความเสี่ยง ให้ได้นะจากนั้นเราก็ลงทุนอย่างมีสติ ไม่ใช่เห็นเขาลงทุนเราก็ต้องลงทุนตามเขาไม่ใช่นะครับหนึ่งเราต้องมีความพร้อมก่อนที่จะไปลงทุนเงินเก็บเงินสำรองมีหรือยังนะฮะ ถ้าเงินเก็บเงินสำรองยังไม่มีโอ้เก็บเงินสำรองก่อนเถอะนะอย่าเพิ่งไปลงทุนเลยเพราะว่าถ้าเกิดเหตุอะไรขึ้นมาเนี่ยนะฮะ สุดท้ายแล้วคุณก็ ต้องขาย ทรัพย์ที่คุณลงทุนไปนะเพื่อ ให้ตัวคุณนั้นมีเงินกินเงินใช้นะสภาพคล่องคุณก็ติดขัด เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดการเงินสำรองไว้ก่อนนะเกิดเหตุอะไร มีเงินเก็บเงินออมมีเงินสำรองไว้ดูแลตัวเองได้3เดือน6เดือนนะสบายๆหรือถ้ายังไม่มั่นใจก็1ปี2ปีไปเลยนะฮะเต็มที่ จากนั้นพอเราเก็บเงินสำรองได้แล้วนะฮะที่เหลือก็คือ เราค่อยมาจัดสรรว่าเราจะลงทุนตามที่เราได้ศึกษาระหว่างที่เรานั้นเก็บเงิน สำรองไว้นะฮะ เนี่ยมันก็คือกระบวนการนะ ที่เราเรียกว่าการที่เรานั้นได้ศึกษาก่อนนะ แล้วจากนั้นเราก็จะได้ไม่ต้องไปถามคนอื่นว่าอันนี้มันตกอ่ะต้องขายไหมเนี่ยไม่ต้อง เราตอบตัวเองได้แล้วเพราะเราศึกษามาแล้วว่า อันเนี้ย มันคือโอกาส นะครับ สำหรับวันนี้ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเล่าสู่ฟังสังคตินะในวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ